สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วเจตลิ่งชัน วันนี้อยู่ที่ หมายเดิมหมายดัง เพชรเกษม ได้คนละ 2-3 ตัวนะครับ ช่างธงครับ ลูกดอกที่ใช้ก็ช่างธงครับ
ช่างธง
พังแล้วครับ
ช่างธงการันฟรี
การันตีครับ นะครับผมก็ ขึ้นมาได้ตัวนึงแล้วให้ดู
เฮ้ยโอ๊ตมาแล้วกี่บาทตัวนี้
ไอ้ตัวนี้20 โล
เฮ้ยได้อยู่โอ๊ตตัวแดงตัวใหญ่
เฮ้ยลึกก่อน
ลึกต้องจัดแล้ว
ปลาล่องนะครับล่องมาโคตร <laughs> โคตรไม่โคตรลึกเลยครับ นะครับ แต่ถ้าไงจะเจอกันเดี๋ยวดู กล่องจี
โอ้ยที่ลึกต้องยิงดอกดีด้วยใช่ไหม
อืมออกจานตัวด้วย
เฮียตูหัวแดงด้วยเมื่อกี้
ดอกอะไร
อืมระเบิด
ดอกอะไรเงี้ย
ไซส์กูเลยเนี่ย
นี่ครับได้แล้วตัวนี้ ตัวหนึ่ง
ปลาเกลือ ไม่ค่อยอยากยิงอ่ะ
ลูกดอกช่างธงทดกำลังนะครับ
ไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่
ไหนโชว์หน่อยเฮีย นี่ครับเช้านี้ที่หมายนี้
ก็ประมาณฝ่ามือ
โอเคครับ นี่มา3 คน
ระเบิดน้ำไปแล้ว
หมายเรา เอาครับเริ่มวันนี้แล้ว
ลึกจ้ะ
โดนไหมพี่
ไม่โดน
ไม่โดน นี่อยู่ที่หมายเพชรเกษมเหมือนเดิมนะครับ ตัวบางมาก ไม่มีเลยมีแต่ร่อง
ลึกลึก
จะเห็นมั้ยเนี่ยให้ดู ไม่เห็นแล้ว ตัวบางมากนี่หมายเรานี่ครับ ตามนี้นะครับไม่พูดเยอะตามนี้ ตามนี้ครับ เดี๋ยวดูพี่ก็ยิงกัน มันเป็นยังไงพี่
มันเป็นยังไง เฮ้ยไม่ต้องไป
มีตัวเล็กๆรออยู่เยอะนะครับ
แม่งไม่ออกฝั่งนู้นด้วยนะ
ไม่ออกวน
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นไงวันนี้ ติดตามชมผลงานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ทำมันตั้งนาน อ้างว้างเหลือเกิน
เฮียไม่ออกฝั่งนู้นด้วย โอ้ยโอ้ยแม่งเสียดายมันนี้ตัวใหญ่
อะไร
ไม่ออกพี่
ดูว่าขึ้นขวาแล้วนะ
วนอยู่ใต้พานเนี่ยฝั่งนู้นน้ำเน่า
นายขวาเนาะ
พี่โอ๊ตยิงโชว์หน่อยพี่ พี่โอ๊ต
เอาเนื้อ
รอดูพี่โอ๊ตยิง
กูยิงไม่ได้กูถือกล้อง
นะ โอ้ไม่ขวา ลึกอะ
พี่โอ๊ต
ครับ
ยิงโชว์หน่อยพี่
เดี๋ยวก่อนยังไม่เจอ อะไรก็ไม่รู้น่ะ
งั้นเลย
โอ้ลึกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ยิงไม่ได้หรอ
โอเคครับติดตามชมกัน ไม่ย้อนไม่ยิงแล้วล่ะดูจากทรง โยศเอ้า
ข้างหลัง
เฮ้ยตัวหลังพี่โอ๊ตขาว โดนไหมพี่ อ๋อไม่โดนครับโอเคครับติดตามชมครับ <laughs>
พากูกับข้าวอ่ะ
ติดตามชมครับไม่โดนครับ มารอดูกันเฮ้ย
ก็มึงบอกให้ยิงเลยปลาไม่ตกใจขึ้นมา
ลงลึกไปแล้ววะ
กูทำไง
เหรอ มันไม่กดลอกก่อนอ่ะ
ดู ยิงขาดไปสองแล้วครับ ระเบิดไปสองครับคลองมันใหญ่
ตัวใหญ่ก็น่าทั้งหัวคมหมดเลยวะ
รอดูตัวใหญ่กัน ตัวเบลอเลย
ติดหลังแล้วติดหลังแล้ว
ไม่โดนพี่
วนอยู่ตรงนี้
ทีไรเขารอดลงทุกทีนะพี่โอ๊ตตัวหลัง โดน
ต้องหลบเหรอ นะ มันได้ปะ เทใส่ไฟเลย
พี่โอ๊ตตัวหลังลงแล้วลงลึกแล้วพี่โอ๊ตยังไงพี่โอ๊ต
เออโอเคเอาตัวขาว
โอ้ยลงลึกเลย อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่โอ๊ตเห็นว่าผมไม่เห็น
อุ้ยลึกมากเลยเนี่ย
ลึกก็ช้อนแม่งลงไป
โอ้สามโดน
โดน
ไม่ลึกเลยว่ะ ลึกเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ลึกนะเนี่ย นู่นเว้ยว่ายออกมาจากกำแพงพี่ธงเห็นเปล่า แพงขวามือกำแพงขวามือ
ไหนอะ มองตั้งแต่นี่ยันสุดกำแพงยังไม่เห็นเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
แล้วมุมนี้ไม่เห็น
ไงพี่โอ๊ตไม่เห็นเหรอ
นี่กูเห็นแค่กลางน้ำเห็นแค่เนี่ยหย่อมนะ
นู่นไง
กูก็เห็นแค่หย่อมนะ
เออ
แต่ถ้านั่งฝั่งเนี้ย จะเห็นเยอะแต่ปลามันจะมาเห็นพวกน้อย
อืม
ปลามันจะมา
นี่มานั่งงี้ดิพี่โอ๊ตอ่ะ เอ๊ะ นี่นั่งงี้ แล้วพี่จะเห็นอะไรชัดขึ้น
เหรอ
เฮ้ยที่นั้นเดี๋ยวก็ขาดอีกหรอหรือเปล่า
<laughs> นู่นเลยพี่ไปมุมเลยมุมริมเลย
2 บาทมาแล้ว
แล้วเขาไม่ไปทะลุฝั่งนู้นด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวกูไปขึ้นต้นไม้ต้นนั้นดีกว่า
เออน่ะตอนนั้นน่ะเฮียไปยิงไล่มาเฮียไป
ไปทบ F16 แหละ เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่ดีเดี๋ยวออกมา
ตัวหลังพี่ตัวหลัง
อืมไอ้ขาวเนี่ย โอ้ลึกกว่าเจ
ลึกก็ต้องเอาอ่ะพี่
เหรอ ช้อนเลยเหรอ
ลึกก็ต้องช้อนนะพี่โอ๊ต
มันลงด้วยไง
ลูกดอกเราช้อนลึกได้พี่อย่าลืม ตัวหลัง
เฮียดูหัวโตว่ะ อุ๊ย
เอ้า
โหซ้อนกันเย็ดเท่
โอ้สอนไอ้เหี้ย เฮ้ยตัวได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวหลังอะ
หนึ่งสอง โอ้โหเหี้ย ตัวล่างตัวล่างตัวล่างพี่ตัวล่าง แต่แม่งก็ลึกว่ะ ถ้าใหญ่ก็น่าเสี่ยงหน่อย
ไหนไป
เนี่ยตัวเนี้ยพี่ได้อยู่พี่โอ๊ต
เอาเลยเจ๊
โดนสายวิ่งสายวิ่ง
ฮัลโหลแม่ อยู่ข้างนอกครับเหรอ
สายวิ่ง
อ้าว
เอาละครับได้แล้ว3ตัวตอนนี้ หมายเรา แม่นนะคนมันแม่นนะครับพูดอะไรก็ได้คนแม่นดู คนมันแม่นนะ แม่นนะ แม่นนะ โอเคครับรอเล่นนะครับหยอกๆขำๆเดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับปลาล่องครับมาเรื่อยๆหมายดังเพชรเกษม โอเคครับเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อน แม่นนะครับโอเคครับเจอกันครับ นี่ครับได้มาอีกตัวแล้วตัวไม่ค่อยใหญ่นะตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ฝีมือครับ นี่ครับกองอีกเพียบเลย โอเคครับ ฟ้าครึ้มปลาขึ้นเต็มไปหมดเลย ยิงไม่หวัดไม่ไหวเลยครับหมายดัง เพชรเกษม แค่นี้นะ ได้มาอีกแต้มแล้วครับ ได้อยู่ ครับฟ้าดีอากาศดีแดดไม่มีป่าเพียบ โอเคครับติดตามชมผลงานกันด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อน กองนู้นก็ยังอยู่ ไม่ค่อยแม่นนะครับขอโทษที โอเคครับติดตามชมผลงานครับนี่พระเอกเราโอเคครับเจอกันโอ้นะครับ โอ้แล้ว อุ้ย
ไฮโลไฮโล
ได้อยู่ไฮโล ตัวนี้แหละ ลึกปะ อุ้ยไหนเฮียเทียบมือให้ดูหน่อยดิ
เฉียวกระบาลนิดเดียวเอง
อุ้ยจะหลุดด้วยนะครับนี่ อุ้ยเอาวะเอาวะมาวะ ไม่ค่อยแม่นครับยิงไม่ค่อยโดน
บอกแล้ววันนี้ใครไม่มาเสียใจ
ใครไม่มาเสียใจนะครับบอกให้วันนี้ ลุย
ลงในกลุ่มเลย
นะครับหลบฝน ติดฝนนิดหน่อย หลบฝนพักกินข้าวพอดีเลย นี่ดูปลา ก็ได้ไหมครับ ได้อยู่
ไปโล
ของพี่อ่ะ
ของกูอ่ะหมกรู้จักหมกว่าหมก
เจอพี่ออส เป็นไงพี่
โอ้ก็หมก
<laughs> พี่ออสเป็นไงพี่
มาดูมาดูหอยโอ๊ตดูหอยโอ๊ต
เฮ้ย เดี๋ยวยางมันหลุดเดี๋ยวไปเปิด
ดู
ยางมันจะขาดแล้ว
ตัวนี้ตัวหมกเลย
ยางมันจะขาด
หนักจัด
หนักจัด
ไหนอะ
เยี่ยมไม่ใช่
เฮ้ยเปิดฝาดิ <laughs> โธ่
ทำแต้มได้โอ้โหเหี้ยบึ้มเลย
ภาพ
เหี้ยกูมาฆ่าวะเนี่ย
ไม่ยิงเลยเหรอพี่ผมเห็นพี่ยิงเป็น M16 เลย
โอ้มันไม่ยิงโอ้มันยิงที่ไหนอะป่า
ยิงไม่โดนว่ะ
โอ้โหยิงเป็น M16 เลย ดูรังพี่ธงรอดูรังพี่ธง แกะเลย ทำอุ้ยแน่นเหมือนกันนี่หว่า เวอร์ตัวเจ้าหน้าที่พี่ธงยิงใหญ่
นี่ไอ้ขาวเนี่ยตรงกลางเนี่ย
ตัวที่ยิงตรงผมมาวะเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วตัวที่ยิงตรงผมอยู่ไง
ตัวเข้าห้องหัว
เนี่ย
เออเนี่ย
วิใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
มีทับทิมด้วยทับทิมเสร็จกูแล้วกูบอกให้
หลุดไปแล้วมั้ง
ไปแล้ว
อยู่
นี่
เย้ทีมใหญ่ด้วยเหรอ
อุ้ยได้เนี่ยครับทีม
มันมีอีกตัวหนึ่งนะ
โอเค ได้นะ อ้วนตับเลยดูหลังนี่นะ โอเคลุยต่อไม่รอแล้วนะ
จะขึ้นเหรอวะ
พี่โอ๊ต
หมก
เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวถ่ายผลงานนะพี่จะทำไงเนี่ย
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาคอมเมนต์
ไม่มึงก็ตัดกูไปดิกูไม่ได้ไป
ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเก็บปลาก่อนเปียก ตากเสื้ออยู่เนี่ย ตากฝนไปซื้อข้าวมากินเปียกมาเลย ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อหมายดังเพชรเกษม ลุย ครับ ดู ปลาเยอะไม่เยอะดู ขาด ยิงจนยางเปื่อยครับ ทะลุหมด ปลาเยอะจัดโอ้โหยิงจนยางขาดดอก หายไปกับหลังปลาดอง โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อ น้ำก็ดีอยู่นะดูดิ ลุยต่อไม่รอแล้วนะไป โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราได้ปลากี่ตัว เรามาติดตามดู
ไอ้เฟซมันบอกพ่อมันไอ้ยุทธ
ไปพ่อไปแล้วนะ
น้ำเหนือช่วยหยิบเร็ว หยิบปลา หยิบจากตรงนู้น
อย่าเล่น เหม็นขาว
มันเข้า อืน
มหกรรมปลาน็อก
หากวางปลาหน้า ได้มากี่ตัว ตัวไม่หนึ่งตัวโคตรมัน ไม่ได้กัน
น่ะล้างนะเปิดสายยางล้าง
1 2 3 4 5 6
เป็นผู้หญิง มึงไปเม้นอะไรโสด
8 9 10 11 12 13 14
เฟซโอ๊ย ไอ้แพ้วดู
8 9 10
เดี๋ยวตัวเหี้ยนี่มองหน้า
3 14 15 16 17 18 19 20ตัวนะครับวันนี้20ตัว ไป
หกตัว
นี่ครับของเราทั้งหมด
แปดตัวเดี๋ยวเอาไปให้งูออกมา
ไซส์
เอาทิ้งเอาไปทิ้งในน้ำน่ะน้ำแข็งอ่ะ
มหกรรมปลาน็อก นี่พวกเล็กๆนะครับ ปะปนกันไป20ตัวทั้งหมด นี่ของผมคนเดียวนะครับคนเดียวนะครับไม่รวมพี่ธง พี่ธงน่าจะได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ20-30ตัว อ่ะ มาเลย
เอาละ
มาเลย
ดู
มาลุ้นมาลุ้น
ตัวแรกก่อนเลย
ล้าง
นี่ได้มาเอ้ยยิงได้บนสะพานเขต
ไหน
เฮ้ยแต่อันนี้โชว์ไม่ได้ว่ะลืมไป
ไหน เฮียถือมา
อ่ะ มึงเอากล้องขึ้นไป นี่ แกงกับ อันนี้โชว์ไม่ได้อันนี้โชว์ไม่ได้
โอ้โห มีของดีตลอดเลย
ไปซื้อข้าวเปล่ารอเลย
ได้ของดีมาครับ
กูว่าร่วงหัวแตก
โอ้ โหแล้วบอกไม่ค่อยมีไซโล โอ้ โหแต่ละตัว1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็15 16 17 18
ทับทิมให้ใหม่ไปแล้ว
18ตัวทับทิมให้พี่ใหม่ไปแล้วครับตัวหนึ่ง นี่ครับผลงานช่างธง
ตัวใหม่ตัวใหม่ได้
ลูกดอก
ลูกดอกทดกำลัง ของมันต้องมี
จัดไป อุดหนุนกันได้นะครับ เนี่ยถือตัวใหญ่โชว์หน่อยดิ ขอตัวบิ๊กอะ
มีแต่ไซโลนั่นแหละ
โลเนี่ยครับน่าจะประมาณโลนิดๆ หรือไม่ก็แตะโล โอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
ไม่ได้วะ
ได้ว่ะโอ้ได้ว่ะ
ยิงไม่ค่อยโดน
ยิงไม่ค่อยโดน
ยิงไม่ค่อยโดนนะครับนี่ตัดยิงไม่ค่อยโดนนะครับ
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามกันได้คลิปหน้าต้องมีมาแน่นอน เดี๋ยวดูหมายกันครับช่วงนี้ฝนตกสงกรานต์นี้น่าจะได้เล่น3 วันนะครับเล่นฝนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าโยกแกะ ครับเจอกันสวัสดีครับ กดไลค์ด้วยกดติดตามกดติดตาม